ชัยโยโหหิ้วตีปีกกันเป็นการใหญ่หลังจากที่เนติวิทย์ ชนะการเลือกตั้ง ได้เป็นนายกองค์การสโมสรนิสิต จุฬาลงกรณ์ บอกว่าเป็นแสงสว่างแห่งปลายอุโมงค์ ในชัยชนะของประชาชนผมบอกได้คำเดียวว่า ฝันไปเถอะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริง แม่บรรดาหมู่ชนสามกีบ บรรดาแกนนำทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกที่แอบ อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นบรรดานักการเมืองหรือบรรดาอาจารย์ ที่ขี้ขลาดทั้งหลาย ย้ำนะครับเป็นอาจารย์ที่ขี้ขลาดทั้งหลาย แม่อยากเห็นประวัติศาสตร์ที่อาจารย์พวกนี้ออกมานำม็อบข้างหน้าสักทีนึง ปรากฏการณ์ที่ทำให้พวกนี้ดีใจชโยโหหิ้ว นะรู้สึกหัวใจมันฟอ ฟูพองโต ก็คือ ผลการเลือกตั้งนายกองค์การ สโมสรนิสิตนักศึกษาจุฬาที่เนติวิทย์ ชนะ อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คะแนนน่าสนใจจะพิจารณาครับ เพราะจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบเก้า คนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนิสิตที่มีสิทธิ์ลงคะแนน เนติวิทย์ ได้รับคะแนนเลือกตั้งถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสี่ คะแนน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์ถือว่าชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะที่สองได้เพียง สองพันสามสิบ คะแนนเท่านั้นและถ้ายิ่งย้อนกลับไปดู จำนวนผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน มีผู้มาลงคะแนนเพียง แปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แน่นอนครับ ผลการเลือกตั้งที่เนติวิทย์ได้ครั้งนี้ ก็คือมีผู้ที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ถือว่าเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ การตื่นตัวของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้น น่าจะ มาเลือกเนติวิทย์ ดูผลคะแนนแบบนี้แล้วมันน่าตกใจครับ สำหรับบรรดา ผู้คนที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูล และคุมอำนาจรัฐอยู่ ซึ่งปกติก็คิดตกใจง่ายอยู่แล้ว แต่ สำหรับบรรดาพวกม็อบสามกีบ ผมเรียนได้ว่านี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าโอ้โห นี่คือปรากฏการณ์ อันเฟื่องฟู นี่คือแสงสว่าง ที่มองเห็นปลายอุโมงค์ในชัยชนะของประชาชนแต่ผมบอกว่าฝันไปเถอะ ทำไมไปหยามเขาแบบนั้น ท่านผู้ชมดู ข้อมูลที่เป็นอยู่ที่จุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับ ต้องถือว่า นิสิตมาใช้สิทธิ์กันสูงมากแต่ที่มหาลัยอื่นๆเนี่ยนะครับ มหาลัยหนึ่งมาใช้สิทธิ์กันประมาณ สองพัน สามพัน คน เป็นแบบนั้น นี่คือความตื่นตัวทางการเมือง ของนักศึกษาในปัจจุบัน แต่ ข้อมูลที่ท่านผู้ชมจะต้องรับรู้ก็คือในขณะนี้มีผู้ที่ศึกษาอยู่ในระดับ อุดมศึกษานะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย สามสิบเก้า คนครับ น่าสนใจไหม ว่าจำนวนของนักศึกษาที่ตื่นตัวทางการเมืองที่ว่ามากมายมหาศาลเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนนักศึกษาทั้งหมดแล้วเนี่ย น่าเป็นห่วง แต่ก็มีประเด็นต่อมาอีกว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้นไงเดี๋ยวจะค่อยๆขยายขึ้นเห็นไหมตอนนี้มีนักเรียนเลวโอ้โหเด็กระดับมัธยมต้นมัธยมปลายนะตอนนี้ก็สนใจการเมืองเพราะโลกโซเชียลเนี่ยนำพาการเมือง นำพาข้อมูลไปถึงเด็กเหล่านี้ ฟังดูก็น่าสนใจครับเพราะ เด็กมัธยมต้นตอนนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบแปด คน เด็กมัธยมปลายมีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งล้านเด็กหนึ่งล้านนะครับคนนี้เนี่ย วันนี้ยืนอยู่ข้างม็อบสามกีบเท่าไหร่ น่าสนใจ ดูแล้วเนี่ยนะครับน่าตกใจ สำหรับฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายความมั่นคงถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้วิเคราะห์ นะครับ เพราะ สิ่งที่ผมจะเรียนท่านผู้ชมเนี่ยก็คือประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของขบวนการนักศึกษาท่านผู้ชมที่มีอายุใกล้เคียงกับผมมากกว่าผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะได้เห็น ชัดเจนก็คือ หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เหตุการณ์ประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับ ขบวนการนักศึกษาเติบโตและมีศักยภาพอย่างเต็มที่ครับ จำนวนหนึ่งเดินออกไปในชนบท ไปทุกหมู่บ้านทุกแห่งหน เชื่อมโยงกับพลพรรคคอมมิวนิสต์ที่เคลื่อนไหวในยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมือง ไปเชื่อมโยงกันปลุกเร้าประชาชนขึ้นทั้งประเทศ อีกจำนวนหนึ่งเดินเข้าหากรรมกร ทั้งรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน กรรมกรชาวนานักศึกษา ใครๆในยุคสมัยนั้นก็เชื่อว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงต้องเป็นคอมมิวนิสต์ แน่นอน ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น ผมย้ำแม้แต่ตัวผมเองก็เชื่ออย่างนั้นครับ เดินจับมือพบปะสหาย อย่าได้สงสัยนะครับอย่าได้ไปตีความผิดผมเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ในเมือง นะครับ แต่ก็เข้าป่าไปเยี่ยมเยียนพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้อง จับมือเจอกันที่ท้องสนามหลวงนั่นหมายความว่าเราจะไปประกาศชัยชนะ จะไปเดินสวนสนาม เมื่อวันแห่งชัยมาถึง แต่ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่จะต้องรับรู้และรับทราบก็คือขบวนการนักศึกษาในขณะนั้น ถูกแทรกซึมและครอบงำ ด้วยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมีการจัดตั้งเป็นลำดับเขาเรียกองค์กรผู้ปฏิบัติงานองค์กรเยาวชนยอองค์กรสมาชิกสมาควบคุมการเคลื่อนไหวเป็นชั้นๆให้เดินไปตามยุทธศาสตร์ ข้อดี ของกระบวนการจัดตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นก็คือยุทธศาสตร์การเคลื่อนเป็นระบบ สอนให้ คนที่เข้าร่วมในขบวนการไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็ตามแต่คิดเป็นรู้จักวิเคราะห์ นั่นข้อดี แต่ข้อผิดพลาดก็คือ การใส่ข้อมูลผิดๆเข้าไปจึงทำให้ผลการวิเคราะห์ออกมาผิดพลาด และท้ายสุดขบวนการคอมมิวนิสต์ก็ล่มลง นะครับขบวนการนักศึกษาก็เช่นเดียวกันครับหลังเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า จากที่เคยใหญ่โตเฟื่องฟูมีศักยภาพ ใหญ่เต็มแผ่นดินเอาพูดภาษาง่ายแบบนี้ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ล่มสลาย ผมเป็น ขบวนการนักศึกษารุ่นที่สองยุคสองที่ถูกส่งเข้ามาฟื้นฟูจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พยายามอย่างเต็มที่ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เจอสถานการณ์สากลคอมมิวนิสต์ส่วนกลางสากลแตกแยกกันระหว่างจีนกับรัสเซีย คอมมิวนิสต์ในไทยก็แตกแยกกันด้วยลามมาถึงขบวนการนักศึกษา ส่วนหนึ่งที่เข้าป่าไปรุ่นพี่ๆเพื่อนๆก็ทยอยออกจากป่าขบวนการคอมมิวนิสต์ล่ม ขบวนการนักศึกษาก็พัง ทั้งสิ้นทั้งปวงเพราะอำนาจรัฐในขณะนั้น ดำเนินนโยบายที่ถูกต้องจากปราบปรามเข่นฆ่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมะนันท์มาเป็นนายกรัฐมนตรี นิรโทษกรรมพลเอกเปรมติลสุรานนท์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีออกนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ประเทศเราก็เดินเข้าสู่สภาวะปกติมีศักยภาพในการไปแข่งขันกับนานาชาติได้ เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ ถึงวันนี้ขบวนการนักศึกษาในปัจจุบันไม่ได้เหมือนกับขบวนการนักศึกษาในอดีตใครก็ตามแต่ที่ออกมาโหนไอ้พวกที่เคยศึกษาและเคยเป็นคอมมิวนิสต์วันนี้บอกว่าออกมาเป็นนักประชาธิปไตยเชียร์ความเป็นประชาธิปไตยนะครับโกหกหลอกลวงตัวเองทั้งสิ้น ไอ้พวกนี้ต้องการอำนาจเดินไปเป็นนักการเมือง นะมีอำนาจวาสนาได้ทุจริตได้คบกับผู้มีอำนาจที่ทุจริต ได้ยึดติดไม่ว่ายืนอยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลยครับ เมื่อเดินเข้าสู่วิถีการเมืองเป็นแบบนั้น ท่านผู้ชมครับ ขบวนการนักศึกษาในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่เหมือนในอดีตนะครับ ในอดีตเป็นซ้ายครับ จึงกล่าวหาว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นขวา เป็นซ้ายคืออะไรคิดถึงคนยากคนจนต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมที่นำพาไปสู่การ จัดสรรปัจจัย ทางผลผลิตต่างๆให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรม แบบเดียวกับจีนเวียดนามเขาทำแต่นักศึกษาปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันต่อต้านจีนนะครับมันซุกอยู่ใต้ร่มธงของสหรัฐอเมริกาแล้วแต่สหรัฐอเมริกาจะบงการ ถ้าแท้ความเป็นจริงของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือการเอารัดเอาเปรียบไปทั่วโลกค้าขายภายใต้ความหมายของคำว่าเสรีเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับก็คือ มือใครยาวสาวได้สาวเอาใหญ่กว่า บังคับไอ้ที่เล็กกว่าสังคมของตัวเองหายนะ ขณะที่จีน นะครับ ฟื้นฟูตัวเองจากประเทศที่ลำบากยากจนคนเป็นพันล้านไม่มีจะกินกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย ท่านคิดว่าระบบปกครองไหนดีกว่ากัน น่าสนใจครับ เนติวิทย์เนี่ยนะครับเคยมีประวัติ ชัดเจนไปร่วมมือกับโจโฉวอง เชิญโจโฉวอง มาพูด ที่ประเทศไทย สนับสนุนม็อบฮ่องกง ซึ่งทำลายฮ่องกงวันนี้จนยับเยิน ไอ้พวกนี้บอกว่าประชาธิปไตยเพราะอะไรครับเพราะมีสหรัฐอเมริกาเชื่อมโยง ไม่เท่านั้นนะครับวันดีคืนดีเนติวิทย์ก็ออกมาประณามจีน ในวาระ ครบรอบเทียนอันเหมิน เห็นไหมฮะ ความคิดมันสวนทางแท้จริงกระบวนการนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยมันคือฝ่ายขวาพวกมันพยายามจะบอกว่าผู้จงรักภักดีเป็นฝ่ายขวา จะฟื้นฟูหกตุลาสถาบันทิศทางไทยโอ้โหเลวอย่างโน้นอย่างนี้ ตัวเองอะเลวสุดๆเดินตามจักรวรรดินิยมที่นักศึกษาในยุคเก่าเคยประณามเพราะเห็นข้อเท็จจริงว่าสหรัฐอเมริกาจักรวรรดินิยมและพวกล่าอาณานิคมทั้งหลายมันเอารัดเอาเปรียบประเทศไทย อย่าง เกินจะพรรณนาหรือเกินจะบรรยายวันนี้พวกนี้ไปซุกหัวมันจะได้ยังไงครับ สิ่งที่ผมพูดผมเรียนมาทั้งหมดนะครับว่าพวกนี้ไม่มีน่ากลัวเพราะมันไม่ได้สอดคล้องกับความจริงสังคมไทยแต่อำนาจรัฐไทยก็ต้องตระหนักนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่ผมเรียนว่าวันนี้จำนวนหนึ่งล้านคนนะครับกระทรวงศึกษากระทรวงการอุดมศึกษาและท่านนายกจะต้องตระหนักเรื่องนี้ ว่าสิ่งที่เป็นปัญหากับเราเนี่ยนะครับก็คือเราไม่ได้วางรากฐานการศึกษาที่ถูกต้องในการปลูกฝังเยาวชนของเรา ผมเรียนแบบนี้นะครับที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับมีบทเรียนอันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพครับ รวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีด้วย ว่าที่เกาหลีเนี่ยครับจะมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ เรือนจำซอแดมุนเป็นสถานที่ที่คนเกาหลีทุกคนจดจำอย่างยิ่ง เพราะมันบอกเล่าเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดและขมขื่นของคนเกาหลีนั่นก็คือเป็นสถานที่ที่ ทหารญี่ปุ่น จับคนเกาหลีไปคุมขังนักโทษทางการเมืองหน่วยใต้ดินที่ต่อต้านและทารุณเกาหลีทำไงครับ เกาหลีให้เด็กนักเรียนของเกาหลีทุกคน ต้องมาเยี่ยมชมและศึกษา พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เรือนจำซอแดมุน เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ตอกย้ำและจดจำไว้ว่าเราเคยถูกกดขี่ยังไง ความรู้สึกอันนี้หล่อหลอมคนเกาหลีจนวันนี้นะครับเกาหลี แซงหน้าญี่ปุ่นแซงหน้าประเทศไทยจากเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยครับเกาหลีล้าหลังกว่าไทย นี่คือการปรับระบบการศึกษาไม่ใช่เรียนมากรู้มากแต่ขาดจิตสำนึก ไม่ได้หรอกครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้า ออกมาบอกว่าทักษิณเนี่ยยกเลิก วิชาประวัติศาสตร์ ท่านผู้ชมลองไปไตร่ตรองดูพูดมาเท่าไหร่แล้วครับ กี่รัฐบาล ไม่ได้หยิบยกเอาเรื่องนี้มาทำ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ รัฐมนตรีศึกษาที่ผ่านมานะครับผมก็พยายามพูดเท่าไหร่ไม่กล้าครับกลัวไอ้ม็อบเด็กเลวกลัวไอ้ม็อบสามกีบ วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนใหม่มา ฝากเรียนครับว่าท่านจะต้องกล้าหาญท่านรัฐมนตรีตรีนุชครับ ท่านถูกปรามาสไว้เยอะ ระบบการศึกษาของเราล้มเหลวมาตลอด เรียนแล้วเด็กจบมาเป็นขยะ คิดไม่เป็นสมัครงานองค์กรไหนก็ไม่อยากรับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้สอนเรื่องจิตสำนึกเราไม่ได้ปลูกฝังความรักชาติเราไม่ได้เดินไปสู่ความมุ่งมั่นในขณะที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาตั้งโครงการต่างๆพาเด็กไปดูงานไปศึกษาไปเรียนรู้ปลูกฝังแล้วกลับมาเป็นผู้นำในการ ล้มล้างประเทศเราเอง วันนี้นะครับนี่คือโอกาสพิสูจน์ฝีมือของท่าน และผมก็บอกได้เลยครับถ้าท่านเข้มแข็งนะครับไอ้ผลการเลือกตั้งของเนติวิทย์ที่จุฬาเนี่ยนะครับไม่มีความหมายแล้วครับ ขบวนการนักศึกษาที่เคยยิ่งใหญ่แต่ไม่สอดคล้องกับความจริงล่มสลายมาแล้ว อีกครั้งนี้นะครับไม่ทันได้ก่อร่างให้ยิ่งใหญ่แล้วครับไอ้นี่เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ จากโลกโซเชียลที่ถูกปลุกเร้าขึ้น แค่นั้นสวัสดีครับ